พูดพูดได้ยังไง
พูดอะไร
ตี
ฮะ
มันไม่สบายฉันปวดหัวฉัน
มึงก็หยุดงานดิมึงมาทำอารมณ์อย่างเงี้ย
อารมณ์อะไรก็บอกว่าคุณบอกว่าไปรามอินทราไปรามอินทราคุณดูป้ายนะคะรามอินทรา
โธ่ ไอ้เหี้ยกูถามดีๆว่าไปนวมินทร์หรือเปล่า
ไปผู้โดยสารลงทุกคน
ไปน้องมีก็ไปมึงลองนั่งหน่อยไหมล่ะ
มึงลง มามึงลงไปนี่กับกูเลยไป
กูไม่ลง
เดี๋ยวให้รถเลี้ยวแล้วเลี้ยวเข้าไปป้อม
จอดเลยกูอยากรู้เหมือนกันน่ะจอดเลย
เออก็ไม่เป็นไรไง
จอดเลย
นั่นไป
เปิดเลย
กูไม่เปิดกูเปิดที่ป้าย
ไม่สามทุกคนสิ
กูทำตามหน้าที่กู
มันก็มีใครอยู่
มึงก็ที่ป้ายมึงต้องลงที่ป้าย แต่มึงไม่น่าสมควรใช้ส้นตีน
เออใจ
หนักเกินไปพูดกับผู้หญิงอย่างนี้ มึงพูดกับใครมั่งวะในบ้านผู้หญิงอย่างเงี้ยมึงพูดกับใครมั่งพูดกูได้ส้นตีนกูพูดมึงส้นตีนเนี่ยทำไมมึงเป็นผู้ชายของกูเนี่ย มึงให้เกียรติมั่งดิ รถไปดาบฟ้าแต่ไปรถมึงก็ไปมึงนั่งไปดิไปไหม เราเขาบอกดูป้ายไงพาไปดูป้ายเออดูป้ายเนี่ยดาบฟ้ามันอยู่เนี่ยแต่กูก็ไปแต่กูอ้อม
เขาบอกว่าไปหาความป้าย แต่ว่าเสาไว้นั่งบอกอยู่แล้วว่า ไปรามอินทราไปรามอินทราคุณดูป้ายนะคะว่าไปรามอินทรา
เออ
เขาพูดพอหาว่าพูดดีๆขึ้นเสียงขึ้นมาเลย
เนี่ยมึงอ่านในรามอินทราเนี่ยป้ายเดี๋ยวรู้รถมีสองฝั่งเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
มึงเนี่ยเอายังไงอ่ะ
หาว่าเรา
เออ
ถ้าเราก็พูด
ด่ามึงสองฝั่ง
ทุกคนเขาบอกผู้โดยสารทุกคน
เนี่ยถ้ากูไปเนี่ยกูจะมาอย่างเงี้ยกูมาแบบเขาเนี่ย
เขาเขา เขาพูดถูกต้อง
ตกลง
ใช้อำนาจ
ตกลงมึงอยากมีเรื่องกับกูไหม
กูไม่มีหรอกแต่กูพูดอย่างเงี้ย
คนเขาทำงานเขาไม่อยากมีเรื่องกับคุณหรอก
ไม่อยากมีเรื่องกับมึงหรอกแต่มึงพูดจาดี
ตกลงมึงอยากมีเรื่องกับกูใช่ไหม
กูไม่ได้เก็ต
กูจะดูเนี่ยมึงจะเอากูไง อยากมีเรื่องกูลงมา
เออ ลง
ลงมา ลงมาเลย
ไม่ลงกูอยู่อย่างเงี้ย
มึงลงมาดิควายมึงลงมา
ไม่ลงอยู่บนรถเนี่ยกูลงไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เลยไอ้เหี้ย
นี่ไม่รถหลวงมึงเออไปหาตำรวจไปสั่ง
ตอแหลทั้งคู่
เฮ้ย ไม่ลง
ลงมาลงมา
ไม่ลง
ลงมา
ไม่เจ๋งมาเลยกูเนี่ย มวยเอาพยานเลยเนี่ยทำไม
ลงมาลงมา
แจ้งความ
มึงลงมาดิ
แจ้งความแจ้งความอย่างเดียว ไม่ลง ถูกแล้วที่ไปไหนอ่ะมันเนี่ยมันเรียกคนอันธพาลเนี่ย ไม่ลง ไม่เจ๋ง มันจะไปตลาดฟาร์มรถไปตรง รถจะไปตลาดฟาร์มเนี่ยรถไปตรงเนี่ย ตัด